สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for fun and variety ครับ คลิปนี้เอ่อจะมา โชว์นะ เรียกว่าโชว์เลยดีกว่าเนาะ จะมาเปลี่ยนลูกบิดนะ ลูกบิดประตูห้องนอนนะครับนะ ในบ้านก็ต้องออกตัวไปก่อนเนาะ เอ่อไม่ใช่ช่างมืออาชีพครับ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพ แค่แค่สามารถทำได้นะครับ ไม่มีความชำนาญนะครับ เคยเปลี่ยนไหม เคยเปลี่ยนเองครับ ลูกบิดประตู ในบ้านนี่เปลี่ยนเองหมดอะไรครับนะ เพราะว่ามันมีรูอยู่แล้วเนาะ ช่างเขาเจาะไว้เรียบร้อยตั้งแต่เราซื้อบ้านที่แรกเนาะ เราก็แค่มาเปลี่ยนเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ยุ่งยาก เปลี่ยนเองได้ครับ แต่ไม่ได้มีความชำนาญนะครับนะ ไม่ได้มีความชำนาญ ก็แค่ ก็แค่เปลี่ยนเองได้นั่นแหละนะ ส่วน ลูกบิด ก็ซื้อตามราคาที่เราสามารถสะดวกซื้อนะครับนะ <laughs> ก็ก็ใช้ยี่ห้อที่ ที่ราคาเบาๆสบายกระเป๋าเรานะครับ เพราะว่า มาดูกันนะครับ ข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะแกะเลย นะครับ ในในหนึ่งกล่องในหนึ่งแพ็คก็จะมี ตัวลูกบิดนะครับ ตัวลูกบิด แล้วก็ในซองนี้ก็จะมีพวกน็อตพวกสกรูนะครับ ไว้ขัน ไว้ยึดนะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวเข็มสำหรับ รื้อและประกอบเนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะ เป็นหมุดนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรเนาะ อย่างที่บอกไว้เราเป็นช่างช่างรื้อ <laughs> นะครับ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพ เราสามารถ ประกอบได้ แต่ศัพท์เราศัพท์ทางเทคนิคหรือชื่อเฉพาะเราไม่รู้จักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว นี่ อันนี้ใส่ไอตัวเดือยผมเรียกว่าเดือยแล้วกันนะสลักตัวเนี้ย ไว้ประกอบกับลูกบิดนะครับ นี่ แล้วก็อยู่บานประตูนะครับ ส่วนตัวนี้อยู่กับขอบ ขอบวงกบ เรียกว่าวงกบไหมไม่รู้นะ นี่นี่นี่มาดูนี่ นี่ครับนะ อันนี้เป็นของที่ติดอยู่แล้ว เราก็ลองดูก่อนว่าจะถอดไหม ถ้ามันใช้ได้เลยผมก็จะไม่ถอดนะครับนะ ถ้ามันลงล็อกกันพอดีเพราะมันคนละยี่ห้อกันนะครับ คนละยี่ห้อกัน ก็จะไม่ถอดของเก่าออกนะ ขี้เกียจรื้อนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไว้ใช้งานเผื่อมีการ ผุพัง นะครับ ที่มันพังอะตรงเนี้ยนะครับไอตัวล็อกเนี่ย มันหลุดออกมาไม่รู้หายไปไหน ไอ้กุญแจนี่ก็ลูกกุญแจก็เสียบคาอยู่ ถอดออกไม่ได้นะไม่รู้เป็นไรนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการประกอบ ลูกบิดก็จะมีแค่ไขควงนะครับ เพราะว่าตรงช่องประตูเนี่ย ช่างเขาเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาเปลี่ยนอันใหม่เฉยๆนะครับนะ แล้วก็มี เจ้าตัวนี้นะครับนะ ซึ่งแถมมากับลูกบิดอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ถอดนะครับ ถอดแยกก่อน อ่าถอดหัวลูกบิดฝั่ง ด้านในห้องนะครับนะ เพราะว่าเราจะล็อกในห้องเนาะ ตัวนี้นะ ถอดตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ต่อไปก็จะไปถอดตัวเก่าออกนะครับ ก็จะใช้ เข็มตัวนี้นะครับเนาะ ออกมาแล้วนะ ถอดหัวมาได้แล้ว ทีนี้เราก็จะหมุนไอ้ตัวนี้ออก นะครับ นี่ออกมาแล้วครับ ฝาก็ยังดีๆอยู่เลยนะแค่สีมัน ถลอกเฉยๆ <laughs> นะครับ แค่สีมันสึกก่อนตามอายุการใช้งานสิบกว่าปีแล้ว ก็จะมี ตัวน็อตยึด ฝาครอบนะเนาะเรียกว่าฝาครอบแล้วกันนะ สองตัวนะครับบนล่าง สองตัวบนล่าง <laughs> คุณคูณเนาะบนล่างเนี่ย เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับนะใครๆก็ทำได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเราไม่ได้ทำทุกวันเราไม่ใช่ช่างนะครับ ตรงนี้ พอดีตัวเนี้ยนะครับ ต้องหาวิธีออกก่อนนิดนึง นะครับถอดออกได้แล้วเนาะ มันก็จะมีตัวเขี้ยวที่มันล็อกกันลงล็อกกันพอดีเราลองเดี๋ยวจะลองเอาตัวที่เราซื้อมาใหม่นะครับ จะเข้ากับตัวนี้ได้ไหมนะถ้าเข้าได้ก็จะไม่เปลี่ยน มันน่าจะสเปคเดียวกันอ่ะเนาะ เออคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ของใหม่อยู่ซ้ายมือ ถ้าลงล็อกได้ก็จะไม่ ไม่ถอดออกเลยเก็บไว้ เพราะว่าค่อนข้างจะ ไอตัวนี้ โอ้ไซส์เดียวกันอยู่ไซส์เดียวกันอยู่นะครับแต่คนละยี่ห้อเนาะ แค่คนละยี่ห้อเท่านั้นเอง เพราะบางยี่ห้อก็คนละไซส์เลยนะเพราะเท่าที่เปลี่ยนมาผม เจอปัญหายุ่งยากมากนะ อันนี้ไซส์เดียวกันอยู่ เดี๋ยวลองล็อกเข้าไปก่อน โอ้ไม่ได้ต้องเอาของใหม่ ถอดออกมาเลยนะครับเนี่ย นี่ โอเค นะครับ พอหมุนลูกบิดด้านนอกนะไอตัวสลักนี้ก็จะฟลับเข้ามา ล็อก อ่า ข้างนอกก็จะเปิดไม่ได้ครับ แต่ต้องปลดล็อกข้างในโอเค ทีนี้ก็แค่ขันน็อตนะครับ ติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ ใส่ตัวลูกบิดเข้าไป มันก็จะมีเขี้ยวประกบกันพอดีนะครับ เนี่ยนะครับแต่มันเป็นคนละยี่ห้อเมื่อกี้มันเลยเข้าไม่ได้นะก็เลยต้องใช้ของที่ติดมากันด้วยกัน โอ้เสียงประตูผมสุดยอดมากเลย นี่เข้าได้แล้ว ก็จะมีฝาครอบเนาะ ครอบฝั่งนี้นะครับ ตัวที่ ต้องขันน็อตยึดนะครับเนาะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวต้องฉีดโซแนกแล้วฉีดน้ำมันแล้วเนี่ยประตู เอียดอัดเอียดอัดเหลือเกิน ก็จะมีรูน็อตตรงนี้นะครับนี่ แฟบ ก็จะมีน็อต แถมมากับชุด ลูกบิดด้วยนะครับสองตัวนะครับสำหรับยึดตรงนี้นะ เคลื่อนแล้ว ไม่ตรงแล้ว ต่อด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ใส่หัวลูกบิดฝั่งทางด้านในห้องนะครับ ยังยังไม่สุด นะประกอบเสร็จแล้วครับค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่า เรา อย่างที่บอกไว้นะ ไม่ใช่มืออาชีพลองลองล็อกดู โอเค ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไอตัว ไอเจ้าตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน ใช้ของเดิมก็ได้ไซส์เดียวกันขนาดเดียวกัน เดี๋ยวลองล็อก จากด้านในดู เอาเข้าไม่ได้ทำไงเนี่ย ซวยเลย โอเคใช้ได้แล้ว ประสบความสำเร็จ ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ <laughs> โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ